วงเล่าเมาข่าว
ครับ
ครับ
นะ
เข้าสู่เมาส์เน้นเน้นช่วงที่ 2
หนึ่งช่วงที่สองอาชีจ๋า
ครับ ที่ผ่านมาที่ช่วงแรกๆที่คุยกันนะมันมีคดีแปลกๆประหลาดๆเยอะ
ค่ะ
<laughs> นะก็เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมก็บอกว่า
ใช่
มันเป็นทั้งแบบข้อเปรียบเทียบเปรียบเปรยกันด้วยแต่มาช่วงนี้เรารู้สึกว่ามันความเดือดร้อนของเราก็มีด้วยแล้ว
ครับ ใช่
ค่ะ
ก็เอื้อนเอ่ยถึงว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็มีเยอะ
ครับ ครับ
อยู่พื้นที่ที่เขาบอกว่าที่ปทุมธานี
ค่ะ
ปทุมธานี
ครับเขาบอกว่าน้ำไม่ไหลมาเป็นหลายวันแล้ว
ครับ
เกือบอาทิตย์เลยอ่ะพี่อาชี
อ่า เออ
น้ำประปาบ่ไหล
อ่า
น้ำมันบ่ไหลแสดงว่าน้ำมันบ่ปกติ
มัน
แบบ
น้ำ
บ่ออกจากหู
มันบ่หยดบ่ย่อยน้ำมันบ่เยิดบ่เยิ้ม
แล้วมันจะมาเยี่ยมนะ
เสียใจ
เสียใจ
แล้วก็แบบลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า
เดือดร้อน
มันพวกจะใช้ มันไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช่
ทำไงฮะ
ค่ะ
เคยไหมเจอปัญหาแบบนี้เคยไหม้
โอ
โอ้ย
ยซักผ้าก็บ่ได้ล้างจานก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้
อืม
มันก็ยังขุดบ่อได้อยู่บ้านเจ้าอ่ะ
นะ มันจะ
แต่นี่บ้านเขาขุดบ่อได้เลย
ใช่เพราะเขาอยู่หมู่บ้าน
แม้ศรีสะเกษยังขุดได้
ใช่นี่อยู่บ้านสวนทองวิลล่า8 จังหวัดปทุมธานีไง
ขุดไม่ได้เจาะบาดาลก็ไม่ได้
ไม่ได้
500หลังคาเรือนเลยนะเนี่ยพี่น้องที่ปทุมธานีที่เดือด
ใช่
น้ำไม่ไหลอย่าง
ร้อนน่ะ
มา
นี้มันลำบากมากจะซักผ้าจะล้างจานจะกินจะ
พี่อาชี
อืม
อาบจะใช้ไงมันลำบากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็ต้องนะ
อืม ครับคือเจ้าของบ้านนะเขาก็ไปแจ้งความ
ค่ะ
กับทางด้านเทศบาลไงเทศบาล
ป่านนี้ผมว่า โถส้วมมันเป็นคองูเป็นคองูเห่าไปแล้ววันนี้ เป็นคอแข็งงอคองูเห่าแล้ว
ได้ใช่
ชะเง้อมองแล้วนะดูเมื่อไหร่ผมจะลงสักทีเมื่อไหร่ที
เข้าป่าไม่ได้ด้วยดิ
ก็ปัก ใช่
ถ้าอ้ออยู่บ้านนอกเดินเข้าป่าได้นะ
เออ
มันก็แบบอย่างว่ามันเราเดือดร้อนแบบนี้
เออ เดือดร้อนเดือดร้อนที
มันสาหัสนะ
ค่ะ
ครับปรากฏว่าเขาก็ไปแจ้งเทศบาล
เรื่องน้ำเนี่ย ครับ
เทศบาลก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแก้ไขให้ก็เอารถน้ำดับเพลิงมาใส่น้ำมาให้ก็มาใส่ให้บ้านละถังสองถังต้องกินทั้งอาบคนทั้งห้าคนทั้งบ้านต่อวันแหละมันจะใช้ได้ยังไง
มันไม่พอ
มันไม่พอ
มันไม่พอมันไม่พอก็ไปแจ้งใครทีนี้ไปแจ้งการประปาอีกเลยไปถึงบอกการประปาการประปาบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปดูให้จะจัดการให้ว่าแต่จริงก็เป็นคนขุดท่อเองนั่นแหละจริงมันน่าจะต้องแจ้งเขาบอกว่ากี่วันให้เตรียมการหน่อยเขาจะได้เตรียมการนี่มันไม่ถูกต้องไง
คือ เรื่องของเรื่องคือเขาสร้างถนนกันพอสร้างถนนน้ำประปาก็เลยพลอยไม่ไหลก็เลยไม่รู้ไปทำกันที่ท่าไหนไงพี่น้องที่อยู่นั่นนะ500หลังคาเรือนเลยนะ
อ่า อืม อืม เดือดร้อน
ที่อยู่ที่หมู่บ้านสวนทองวิลล่าเนี่ย
น่ากลัวจะไปเหยียบท่อเข้า
ก็เดือดร้อน
ช่างไปเหยียบท่อท่อเลยแบนไปเลยน้ำไม่ไหล
เรื่องมันน้ำไม่ไหลเลยใช่เขาก็บอกว่าเขาอยากให้เจ้าหน้าที่มาแก้ไขปัญหาและซ่อมแซมให้เสร็จโดยด่วนที่เขามาร้องเพลงเราก็ต้องจัดให้สปริงนิวจัดให้ว่าเราแจ้งไปแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดแจ้งไปแล้วเขายังไม่ทำขึ้นมาทำไงนะชี
ครับ ก็ ก็ต้องทำสิครับโอ้ไม่ทำก็เหม็นเนี่ยฮะ
เออ
ผมช่วยไม่ได้อย่างนี้ผมช่วยไม่ได้ครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
คือเดือดร้อนก็เข้าใจอ่ะทุกคนแหมไม่ว่าเขาว่าเราใช่ไหม
เออ
คือถ้าเป็นนอกนะเสื้อผ้าไม่ซักไม่เป็นไรดองไว้ได้ถ้วยจานก็ทิ้งไว้ก่อนนะต้นไม้ก็เดี๋ยวเผื่อฝนตกแต่ไอ้เข้า
ใช่ อืม อืม อืม
ไม่อาบน้ำไม่อาบน้ำได้ไหม
ห้องน้ำเนี่ย อาบแห้งโอ๊ยประไดคือกันเด้อ
ซักแห้งก็ไม่ได้
ได้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เอาสรุปว่าคือพี่น้องตอนนี้เดือดร้อนมาก
ค่ะ
ครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับขอฝากเอาแล้วกันเนาะ
ก็ ช่วยเจ้าหน้าที่ที่เปลี่ยนแปลงการประปาเทศบาลช่วยไปแก้ไขหน่อย
ครับ
ไอ้ที่วันละถังสองถังมันไม่พอหรอก
ต้องฝากเทศบาลลาดตำบลลาดสวาย
นะ อืม
มาช่วยดูแลแล้วก็โดยเฉพาะจังหวัดปทุมน่ะประปาไปเลยแล้วกัน
อืม
ฮะ
อืม
เนาะ
อ่ะ
ไม่คลองต้นมันมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านไหม
มีผ่านจากนั้นปทุมมันมีน้ำอยู่แล้วเป็นน้ำเจ้าพระยาผ่านอยู่แล้วคลองรังสิต
ถ้าเป็นเราก็หย่อนตรงสะพานเนี่ยนะ บุ้งบุ้งไปเลยสบายใจ
อันนี้มันในหมู่บ้านแล้วพี่เอ้ย
500หลังคาเรือน
ก็ต้อง
พี่ฉีคิดดูแล้วกัน
ก็เข้าแถวไง เข้าแถวนั่งกันตอนเช้า
โอ้โห ไม่อยากนึกภาพอ่ะ วาดภาพแล้วมันหวาดเสียวเหลือเกิน
เออเสือนะอ่ะ
ขอให้รีบไปช่วยแล้วกัน
อ่ะ
นะ
ครับ
ครับผม
คะนี่ก็เป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องที่ปทุมธานี
ครับ
วอนทางประปาช่วยด่วนเลยนะคะ
ครับ
มาที่อีกข่าวแล้วกันอันนี้จะเป็นเรื่องของชาวต่างชาติพี่อาชีลุงนุ้ยเป็นหนุ่มตุรกีนะ
นะ อืม ครับ
45 ปี
เออ
มาเที่ยวบ้านเราเที่ยวพัทยานี่แหละเมื่อคืนนี้เองที่ผ่านมา
อืม อืม
นักท่องเที่ยว
ปรากฏว่า
อืม อืม
โดนสาวม
อืม
อมแบบว่ามอมตื่นมานี้แบบว่ารูดทรัพย์ไปเลยนะตอนแรกก็คือว่าไปเดินเที่ยวที่
อืม
Walking Street ที่พัทยาแล้วก็เจอสาวหญิงสาวขายบริการไงก็ตกลงราคาก็เรียบร้อยแล้วโอ้พาเข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะโรงแรม
จ้า อืม อืม อืม
สบายวิงว่างั้น
อืมสบายเลย
ปรากฏว่าตื่นมาก็สบายจริงๆคือหมดตัวโดนฉกเงินไปประมาณครึ่งแสนได้อ่ะ
อืม
ต้องแจ้งตำรวจเลยทีนี้
ไอ้คนไอ้ตุรกีไอ้ตุรกีไอ้
เออ
ตุรกีหนุ่มตุรกีเนี่ย
หนุ่มตุรกีคนนี้ถ้าเกิดเป็นเพื่อนผมนะ
<laughs> ก็ไป
ผมจะตามไปฆ่ามันให้ตาย
<laughs>
แต่ยังว่าคนเรามันแหมมันผิดท่าพลาดท่าเสีย
ค่ะ
ก็ได้ใช
ท่านี่นะ
่
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาหรอกแต่ว่า
เออเออ
เราก็ไม่ได้แหมไม่น่าจะไปทำเขาขนาดนั้น
อืม
นี่มันเป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวต่างชาติที่มาบ้านเรานะภาพลักษณ์เราก็เสียแล้วไปรูดทรัพย์เขาและที่สำคัญนะ
ครับ
ทำไมไม่รูดอย่างอื่นไม่รูดทำไมทรัพย์
รูดอย่างอื่น <laughs> คิดนะ
เออ
มันเป็น
นี่ นอนสบายเลยเนี่ยนอนสบายเลย
เนี่ย
ก็บอกว่าอ้าวฉันอาบน้ำก่อนเธอไปนอนคอยอันนี้ขึ้นไปนอนคอยปรากฏว่าแล้วก่อนคอยมากินไอติมก่อนนะกินไอติมไปก่อนปรากฏไอติมใส่ยาใส่นะหลับสบายไปเลย
แล้วก็แปลกใจนะกินขนมกับไอติมเอ๊ะแล้วไปใส่ไอติมไปใส่ยาสลบตอนไหนยังไงอาชีมีความรู้เรื่องนี้ไหมเคยไปมอมใครหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
ไม่เคยฮะแต่ฟังดูแล้วมันเหมือนว่า
เออ ก็เล่าอาจิ
มีเจตนาที่จะต้องจ้องทรัพย์
อันนี้นี่อาจิมดูเนี่ยนะผู้หญิงคนเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็เรียนนี้แล้วเขาแถมยังมีบัตรประชาชนไว้ด้วยคนขึ้นโรงแรมก็ต้องให้เอาบัตรไว้หลักฐานใช่ไหม
อ่า
ก็บัตรไว้ใช่ไหมชื่ออะไรนะ
ใช่ใช่
นางเนี่ยชื่อ
ตามบัตรประชาชนที่มาแจ้งกับพนักงานโรงแรมนะที่เข้าห้องพักนะชื่อว่านางอัญมณีชุยกระเดื่องอายุ 28 ปีชาวอุดรธานีแต่เขาดูจากรูปกับบัตรแล้วไม่ตรงกันนะ
อืม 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 ฮะบัตร อืม
ฮะ
ในข้อมูลน่ะ
บัตรปลอมเหรอ
ไม่รู้ว่าไปขโมยบัตร
ปลอม
ครับจะเล่าให้ฟังตรงนี้เป็นเรื่องที่ทำกันมากเลยตอนนี้ที่พัทยาลงนุชสืบรู้มา
ประชาชนมาหรือเปล่า ค่ะ
ครับ
พวกกระโดนคนหนึ่งพวกนี้ก็จะไปขโมยบัตรประชาชนของคนอื่นมานะครับแล้วก็ไปทำอย่างเงี้ยแล้วไปรูดทรัพย์ก็ถือว่าถ้าทำอย่างนี้ปั๊บมันก็รูดทรัพย์เนี่ยเขาดูว่าคนนี้มีหลักมีสร้อยมีนาฬิกามีอะไรเยอะหน่อยอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยถ้าไปรูดทรัพย์ทิ้งไปวางยาทิ้งแล้วก็จะคุ้มไงเพราะฉะนั้นเขาก็เอาบัตรไปให้ขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นบัตรปลอมทีนี้
ค่ะ
อ๋อบัตรปลอมเขาเรียกว่าบัตรซบจริงๆเลย
สำคัญจัง บัตรซบเลย
อ๋อ
โอ้บัตรซบเลยเลยนะ
จะซับ
บัตรปลอมนี่มันบัตรซบจริง
เลย
บัตรซบจริงเลย
เลย
เสร็จแล้วปรากฏว่าด้วยตรงนี้ขึ้นมาเขาก็ต้องไปจับคนเจ้าของบัตรเนี่ยที่อยู่อุดรอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
น่าสงสารมากและตำรวจก็ที่ผ่านมาตำรวจไปถึงปั๊บก็มาไม่รู้นะเขามีหลักฐานอยู่เนี่ยมีบัตรชนคนอยู่เนี่ยเขาจับเขาก่อนเลยนี่เขาบอกพอเขาแจ้งความว่านี่ไม่ใช่ของเขาเนี่ยบัตรเขามันหายไปไม่รู้ใครขโมยไปอย่างเงี้ยตำรวจจะไม่เชื่อจับเขาเข้าคุกก่อนเลยซึ่งฟังดูแล้วบางทีมันเดือดร้อนแล้วกว่าจะดำเนินการได้จะต้องไปแก้ไขจนกว่าจะไปจับคนโน้นได้ต้องไปหลังขึ้นมาก็บอกพวกเนี้ยทำผู้หญิงคนเนี้ยที่มาทำจริงแต่เขาไม่มีรูปถ่ายเนี่ย
ค่ะ
แม่
จับได้ขึ้นมาเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขไม่งั้นผู้หญิงอีกคนจะโดนโทษด้วย
อยู่ อุดรบ้านพี่อาชีด้วยเลยนะเนี่ย
ก็คนที่นั่นเก่งทุกคนนะฮะ
ก็เอาตัว
เก่ งคนเก่งอย่างนั้นแหละแหมไม่มีใครที่ไม่เก่งหรอก ถ้าพูดเรื่องนี้แล้วมันก็น่าเห็นใจ
เห็นไหม
ไม่คือคนที่เป็นเจ้าทุกข์เนี่ยที่โดนเนี่ยแต่
และเข้าใจ
อืม
ที่สำคัญนะตำรวจยังจับไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่หนุ่มตุรกีคนนี้โดนรูดทรัพย์ไปแจ้งความตำรวจตำรวจมาตรวจที่ห้อง
อืม ครับ
ก็โอ้ยข้าวของถูกรื้อค้นกระจัดกระจายเงินหายหมดล่อไปตั้ง 70,000โอ้ยบ่
อืม
มัน
หน่อยได้นั่นน่ะ
มีแต่เหล้าต้มเหล้านะ
แล้วต้องแล้ว
นี่มันเหล้าไปต้มฝรั่งนะ
ต้องแล้วต้องกลับ
โอ้ย ไม่คือเก่งเนี่ยบัดนี้
เขาเรียกว่าต้มข้ามชาติเลย
เก่งในทางไม่ดี ค่ะ
ต้มข้ามชาติแล้วนะ
อย่างนี้น่ากลัวน่ากลัว
ต้มข้ามชาติ
นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่มาฝากคุณผู้ชมของเราว่าเดี๋ยวไปที่ไหนมาที่ไหนเนี่ยถ้ามีสาวมาชวนแบบนี้ก็มีโอกาสจะโดนรูดทรัพย์นะพี่อาชีต้องระวังลงเลยต้องระวัง
อย่า มันจะเสียทรัพย์ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้ตัวเรานะฮะ
ไม่รู้ตัว
ค่ะ
นี่ประเทศเรายังไม่โดนใช่ไหม
ยัง
ต้องไปต่างประเทศเลยนะ
อันนี้ล่อต่างประเทศเลยนะต้องฝากทางตำรวจที่พัทยาแล้วล่ะให้ช่วยกันติดตามจับกุมเรื่องนี้
อืม ครับ ครับ
ทุกๆฝ่ายนะฮะร้าน
นะคะ
ครับ
อาหารหรือช่วยกันสอดส่องดูแลกันแล้วกัน
ใช่เจ้าของ
ค่ะ
นะครับ
โรงแรมต่างๆอ่ะ
ดูแลกันนะครับ
ขอดูนิดนึงไม่ใช่ว่าเขายื่นบัตรแล้วก็ดูรูปไปตรงกันแล้วก็ให้เขาขึ้นไปได้ยังไงต้องดูรูปภาพด้วยก็ไม่ตรงกันซักถามกันหน่อยนึงอะไรเงี้ย
มาเรื่องของชาวบ้านที่กำลังแบบ
ครับ
ที่ชัยภูมิอ่ะ
ครับ
เมื่อกี้อ้อเปิดประเด็นไว้แล้วจับอึ่งอ่าง
อืม อืม
ใช่
จับอึ้งอ่ะ
ที่ชัยภูมิ
โอ
มันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่
้
ค่ะ
บ้านเรานะ บ้านเราเนี่ยมัน
อืม ครับ
ตอนนี้มันจะบอกให้อีสานเนี่ยกินทุกอย่าง
อืม
กินเมิร์สแนว
กินเบอร์ซูเนล
เดือสุเนี่ยบันแปลว่าอะไร
กินทุกอย่าง
กินทุกอย่างกิน
กินลุยเม็ด
กิน
แต่ปากใต้เลย
กิน กินลุยเม็ด
กินลุยเม็ด
กิน
กิน
คือกิน
เลยเม็ด
ลุยเม็ดกินทุกอย่าง
ทุกอย่างแต่ว่ามันเป็น เรื่องราวของอึ่งอ่างเนี่ยมันเป็น ตำนาน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่พากินเขาเรียกไม่โทษนะถ้าเกิดว่าเคยกินอึ่งชัยโยไหมฮะ
ไม่เคย
เวลาต้มเปรตนี่ก็จะมันแบบ ใส่น้ำร้อนเนี่ยโทษนะฮะ
ปล่อยสดๆ
ไม่ได้ทารุณสัตว์นะไม่ได้ทารุณนะ
สดๆเลย
คือเป็นอาหารต้องทำเป็น เราทำกินใช่ไหมฮะเราไม่ได้ฆ่าเขาแบบเอาไปทิ้งเนี่ย นะครับ
ตายแล้ว
ร้อนๆครับโยนลงไปก็ ต้มส้มใบมะขาม
เออ
ครับ
ต้มส้มใบมะขามน่ากินแล้วมีแล้วปิ้งกับย่างด้วยใช่ไหม
ปิ้งด้วยย่างด้วยครับ
เอ๊ะมันต่างกันยังไงปิ้งกับย่าง
ก็ ปิ้งกับเอา
ปิ้งยังไงจะเร็วหน่อยย่างนานๆนิดนึง
ก่อกองไฟพอถ่านเริ่มแดงสักหน่อยนะก็เนาะเอา เสียบใส่ไม้ด้วยนะ
ไอ้ผมมันไปอยู่มาเก๊า
เสียบใส่ไม้แล้วก็ไปย่าง
ผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่
อย่างนี้เลยลุงนุ้ยพลิกไปพลิกไปพลิกมานะตัวเหลืองๆหน่อยหอมๆโอ้ยแซ่บ
ไอ้ตัวมีไข่ฮะ
ตัวมีไข่ปิ้งนะเป็นตัวย่าง
ครับ ลักษณะเหมือนกับผมกับลุงนุ้ยนี่ครับตัวมีไข่มันจะพองๆหน่อยมันจะอร่อยมาก
ตัวเมียเหรออย่างนั้นตัวเมียจะตัวเมียดิ
ตัวผู้เนี่ยฮะ
ตัวผู้ตุงพอง
ตัวผู้มีไข่ครับตัวเมียไม่มีไข่
ตัวเมียหอม
นึกว่าปลา
เอ้ย
ปลาตัวเมียมีไข่ตัวผู้มีไข่
ผมไม่ได้พิสูจน์ว่าอึ่งตัวผู้ตัวเมียแต่ว่ามันเป็นตอนนี้พอจับได้เยอะมันก็เป็นเศรษฐกิจที่เขาไปขายตลาดไง ทำให้รายได้ดีขึ้นพอในช่วง เขาเรียกว่าหลังจากแรกเนี่ยพอฝนตกชะลงมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อึ่งมันจะออกเยอะมาก
ข้อมูลเขาบอกมานะพี่อาชีลุงนุ้ยเนี่ยในส่วนของคุณสุนทรพลศรีเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านกระจวนนี่แหละนะก็บอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยออกไปจับอึ่งอ่างนะขายได้ราคาเยอะมากนะไม่น้อยกว่าวันละ 1,000 บาทนะเนี่ยเอามาขายเนี่ยโอ้จับอึ่งขายได้รวยพร้อมเลยนี่
มันไม่ได้กินง่ายๆนะ มันไม่ได้นานๆกินทีนะไม่ได้กินแบบ
มันต้องได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องด้วยนะเวลาเข้าไปหาอึ่งอ่างนะแม่
พูดแล้วเหมือนกับเราจะได้กินวันนี้เลย
ฝนตกสมมติขึ้นนี่ฝนตกคืนนี้ฝนตกนะนอนฟังเสียงฝนทั้งคืนแหละพรุ่งนี้เช้าเลงไว้เลยตี 4 ตี 5ลงนุ้ยออกไป
ใส่หัวเลย
แม่นเอาของน้ำเอาข้องสนับใส่เอวนี่แหละฉมวกพร้อม ไฟที่หน้าผากนะเดินเลยลุยทุ่งที่สำคัญไปทำบ่อน้ำบ่อบ้านเฮานะแม่ได้ยินเสียงอึ่งห้องท่านนั่นแหละโอ้ยอยู่กันเป็นกลุ่มหมดเลยโอ้ยแสบหลาย
บ้านคอยบ่มี บ้านคอยมันมีไปจับกบอย่างเดียว
ที่นครมี
นครจับกบ พม่าต้อง แต่กบอย่างนี้นะ
พูดถึงอึ่งเนี่ยมันเป็น ทำได้มาเปลี่ยนมาปรับเปลี่ยนมาเป็นหลายอย่างทำปลาร้าได้นะ
ได้ปลาแดกอึ่งอ่าง
ปลาร้าอึ่งเนี่ย
ปลาร้าอึ่งเหรอ
ครับ
มันดีกว่าปลาร้าปลาใช่ไหม
สามารถแพ็คใส่กระป๋องแล้วก็ส่งนอก
โอ้
มันอร่อยมาก
แล้วมันก็จะกายกรรมเปียงยางด้วยนะลุงนุ้ยขาชี้ฟ้า
อ๋อ
เนื้อ หนังเขาจะคล้ายๆปลาปลากระเป้า
อ๋อ
เออ
ครับ
ใช่ไหมเวลาแบบเราข้าวเหนียวร้อน
จิ้มเข้าไป
จิ้มแล้วมันจะ ปลิ้นไปปลิ้นมามันจะอร่อยไม่ว่าพูดแล้วมันหิว อย่าพูดดีกว่า
อย่าพูดดีกว่า
เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็นำข้อมูลในส่วนของพี่น้องที่ชัยภูมิอย่างน้อยก็หารายได้จากการออกไปจับอึ่งอ่างนี่แหละวันวันหนึ่งก็โอ้ได้เยอะนะไม่น้อยกว่า200 ถึง 300 บาทบางวันได้กันเป็นพันนี่แหละก็เอาไว้ว่าเอาขอให้ได้จับอึ่งได้หลายๆนะได้ขายได้ราคาแล้วก็ได้มี ทั้งเอาไว้กินด้วยทำปลาร้าด้วยแกงอ่อมต้มเป็ดแล้วก็ขายได้ราคานี่ก็เป็นช่วงที่เอาข้อมูลข่าวเกี่ยวกับพี่น้องของเรามาเล่าสู่คุณผู้ชมของเรานะคะเดี๋ยวช่วงหน้าทีนี้ล่ะเราจะพาคุณผู้ชมของเราอาชีลุงนุ้ยไปดูในส่วนของกลุ่มที่เขาอนุรักษ์นะคะเนี่ยค่ะอุโมงค์ต้นไม้ที่จังหวัดน่านเนี่ยค่ะเพราะว่ากรมทางหลวงเขาบอกเขาจะทำถนนเขาติดตามต้นไม้ซุ้มมูนี่มาดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
วงเล่าเมาข่าว